ค่ะก็ด้วยส่วนตัวพลอยเป็นนางแบบนะคะ แล้วก็ต้องออกกล้องค่ะ แล้วก็ออกกองอยู่เป็นประจำนะคะ สิ่งที่ปัญหาพบบ่อยมากที่สุดก็คือน่าจะเป็นเรื่องของกรอบหน้าค่ะ แล้วก็เรื่องของมุมกล้องค่ะ
สวัสดีครับน้องพลอย
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ก็วันนี้น้องพลอยมาปรึกษานะครับ เรื่องอยากให้ตัวกรอบหน้ามันดูคมขึ้นยกขึ้นเนาะแนะนำตัว
ค่ะ
Ulthera เพราะว่าตัว Ulthera นี่เป็นไฮไลท์เลย เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของการยกกระชับหน้า โดยที่ไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดเลย เป็น part แรกนะฮะที่หมอจะต้องสแกนดูก่อนว่าตำแหน่ง target หรือตำแหน่งผิวกล้ามเนื้อหรือ SMAS เนี่ยมันอยู่ชั้นไหน ตัว target ชั้น SMAS นะครับมันจะเป็นตัวเหมือนเส้นปาทาโร่นี้เนาะซึ่งเราก็เห็นชัดอยู่แล้วว่ามันอยู่แถว สี่จุดห้า เพราะฉะนั้นหมอก็จะใช้หัว สี่จุดห้า ในการยิง part นี้ เป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับถ้าใจหมอถ้าเรามี
ค่ะ
budget เพียงพอหมอเชียร์ตัวนี้เลย